Can the cameraman come closer to me please? นะมาใกล้ๆได้ไหมคะสั่งได้ <laughs> วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในสวนที่อยู่ในชานเมืองของเมืองปารีสนะคะ เราติต่างว่าต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้เนี่ยมันคุยกับเราได้หาเรื่องฝึกภาษาอังกฤษกันหน่อย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้จะฝึกกันยังไง ตามมาเลย อย่าลืมปิดประตูนะคะ Don't let the cat out. จริงๆ ตรงนี้เป็น idiom นะ Don't let the cat out ประมาณว่าอย่าบอกความลับดูสวนที่นี่ แล้วมีต้นกล้วยด้วย There's one banana tree. Gotta be imaginative. Imaginative แปลว่าจะจะต้องเป็นคนที่ช่างจินตนาการ ส้มจะมาพูดกับต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษแบบช้าๆ ชัดๆ นะคะ ใครที่อยากจะมีส่วนร่วมก็ลองแต่งประโยคไป ส้มจะพูดไปแล้วก็หยุดไปด้วยจะได้ออกเสียงตามได้ เริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ช่างกล้องทิ้งฉันไปละ ตอนนี้ช่างกล้องทิ้งฉันไปแล้ว จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Now ใบ้ให้ Now the cameraman has left me already หรือใครจะเอาแบบ simple simple ไปเลยก็ left เป็นช่องสองเลยเนาะ The cameraman left me already ออกเสียงพร้อมกันสามสี่อืม เก่งมากเลยอะต่อไปมันไม่ง่ายเลยนะที่จะถือกล้องแล้วก็พูดในเวลาเดียวกัน มันไม่ง่ายเลยนะที่จะถือกล้อง ถือกล้องเนี่ย to hold a camera และพูดในเวลาเดียวกัน มาขอโครงสร้างแบบง่ายๆเลยค่ะ เราจะบอกว่าอะไรที่มันไม่ง่าย it's not it's not ปฏิเสธได้แล้วก็เหลือคำว่าง่าย it's not easy to ถือกล้องและพูดในเวลาเดียวกัน ภาษาอังกฤษคือ at the same time ก็จะได้ It's not easy to hold the camera and talk at the same time. อีกรอบหนึ่ง It's not easy to hold a camera and talk at the same time. หรือใครจะเปลี่ยนจากคำว่า talk เป็นคำว่า speak ก็ได้นะคะความต่างกันก็คือว่า talk เนี่ย ลักษณะคือจะมีคนคุยด้วย talk to someone talk to a camera in this case ในกรณีนี้ก็คือ talk to a camera นั่นเองค่ะ หรือ to speak ก็ได้ speak ก็คือการพูด แต่อาจจะพูดคนเดียว ตรงนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลย ขออีกรอบหนึ่งสามสี่ It's not easy to hold a camera and talk at the same time.
อืม เก่งมาก ๆ เลย ใครที่จะใช้ it's hard, it's difficult ก็ได้นะ it's hard, it's difficult, it's not easy นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้ส้มจะโชว์ให้ดูว่าสมาชิกที่อยู่ในสวนนี้นะคะ มีใครบ้าง Hello, Mister Banana. How are you today? How you doing? Oh, you're the only one in the garden. Are you lonely? Oh, I know you must be lonely, right? Since it doesn't look like you belong. It doesn't look like you belong here. It doesn't look like you belong here. Look at you. Do you have any friends? Where's your family? Where's your family? Oh, I really wish I could. I wish I could. I wish I could. I wish I could. Because if I take you away, if I take you away, or if I remove you, you will die. If I do that, you will die. เรื่องที่ส้มเอามาพูดหรือเอามาปั้นเป็นแบบฝึกหัดให้ตัวเองฝึกเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือว่ายากอะไรเลยจริงไหม เพียงแค่ว่าเราจะต้องคิดตามไปด้วยว่าอยากจะพูดเรื่องอะไร การเขียนไดอารี่หรือการฝึกเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันบางครั้งน่ะมันน่าเบื่อนะ ไม่ใช่จะเขียนแค่ว่า today I woke up at I had what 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 for lunch, for breakfast, and then traffic was bad on the way back home อะไรที่มันเป็นรูทีนอยู่แล้ว มันจะทำให้ความคิดของเราเกิดการบล็อก เกิดการคลอก เกิดการอุดตันคิดไม่ออก พยายามคิดให้มันกว้างกว่ากิจวัตรประจำวัน แต่เจาะเป็นเรื่องๆไป เช่นวันนี้เห็นแมลงเต่าทอง อยากจะสร้างเรื่องออกมาว่า อ๋อ มันเป็นแมลงตัวเล็กๆ แต่มีใจกล้าที่อยากจะออกไปดูโลกกว้าง อยากจะเป็นเพื่อนกับฝูงแมลง อยากจะเป็นเพื่อนเพื่อนกับผีเสื้อ อะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะคิดว่าเป็นเรื่องเด็กๆนะ เพราะมันทำให้จินตนาการของเราน่ะมันเปิดกว้างขึ้นจริงไหมคะ แล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องไปคุยไปพูดสนทนาในสถานการณ์จริงๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราคิดได้ไวขึ้น เพราะเราชินกับการฝึกคิดแล้วไงคะ ใครที่สนใจการฝึกแต่งประโยคในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อกันมาได้ที่ ไลน์ at English Fit and Firm นะคะ แล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ใครที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย